สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ News Hour นะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2560 นะคะ อยู่กับคุณเติมศักดิ์จารุปลาดิฉันอุศนีเอกอุศนีค่ะ
ครับวันนี้ทางอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองนะครับได้ให้สัมภาษณ์กรณีที่เป็นข่าวไปแล้วตั้งแต่กลางดึกเมื่อวานนี้ว่ามีการออกหมายเรียกนายอนันต์ อัศวโภคินเข้ารับทราบข้อกล่าวหาสมคบกันฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินจากการที่รับซื้อที่ดินจากสุภชัยศรีสุภอักษรอดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์
ค่ะ
ท่านอธิบดีบอกว่า DSI จะออกหนังสือเรียกหรือหมายเรียกในวันนี้นะครับโดยให้นายอนันต์แลนด์แอนด์เฮาส์เนี่ยรับทราบข้อกล่าวหาวันที่ 7 มิถุนายนนี้
เวลา 10 นาฬิกา
เวลา 10 นาฬิกาที่ DSI ซึ่งการสอบสวนยังพบว่ามีกลุ่มบุคคลอีกประมาณ 8 กลุ่ม ที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและรับของโจรในคดีสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์นายอนันต์นี่เป็นหนึ่งใน 8 กลุ่มที่พนักงานสอบสวนพบหลักฐานชัดเจนส่วนกลุ่มอื่นที่เหลือใน DSI อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป ยืนยันว่าการสอบสวนเป็นไปอย่างตรงไปตรงมา ดำเนินการในรูปแบบของคณะกรรมการที่มีพนักงานอัยการร่วมด้วย
ค่ะ
ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องเอาผิดกับบุคคลใดเป็นพิเศษ หลักฐานก็เชื่อมโยงไปถึงบุคคลใดก็ดำเนินการตามนั้นและถ้าผู้ถูกกล่าวหานำหลักฐานมาชี้แจงก็พร้อมรับฟัง และวันนี้อธิบดี DSI ยังพูดถึงการติดตามจับกุมพระธรรมชโย
ค่ะ
ผู้ต้องหาตามหมายจับว่าที่ผ่านมามีประชาชนแจ้งเบาะแสมาโดยตลอดนะครับเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจค้นทั้งในวัดพระธรรมกายและบริเวณโดยรอบวัดแต่ขณะนี้ยังไม่พบตัวพระธรรมชโยส่วนการจัดกิจกรรมของทางวัดก็มีกรรมการ4ฝ่าย ที่มีทั้งสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติเจ้าคณะจังหวัดปทุมตำรวจและฝ่ายปกครองดูแลอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ วันนี้ก็มีบทวิเคราะห์เยอะแยะเลยนะคะ อย่างกรุงเทพธุรกิจก็เปิดเส้นทางคดีฟอกเงิน อนันต์ อัศวโภคิน มหาเศรษฐีหมื่นล้าน เขาก็พูดถึงเส้นทางที่มาที่ไปการไปซื้อที่ดินแปลงหนึ่งนะคะที่อยู่ในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี จากบริษัท M Home SPV 2ของสุภชัยศรีสุภอักษรนั่นแหละ แล้วก็นำไปสู่เส้นทางกลายเป็นคดีฟอกเงินได้ยังไง ซึ่งที่ดินผืนนี้ก็เป็นคนละผืนกับที่กรณีลูกสาวเขาอาลิสาอัศวโภคินโดนคดีไปก่อนหน้านี้
ครับ
นะคะ
มีรายละเอียดอันพิสดารที่ต้องมาพูดคุยกันลงลึกกันนะครับ
ค่ะ
ใน คมชัดลึกนี่เขามีทำสกู๊ปอนันต์อัศวโภคิน หมองูโดนงูฉกซะงั้นเขาบอกว่าเขาก็มีตอนหนึ่งเขาพูดถึงความเก่งกาจในฐานะนักธุรกิจของอนันต์อัศวโภคินแห่ง Land and House ถึงขนาดที่สมประสงค์บุญยชัยอดีตประธานบริหาร
อืม อ่า
InTouch Group ในเครือของชินวัตรเนี่ยนะครับเคยออกปากชมว่าเสี่ยตึงคุณอนันต์นี่คือเสี่ยตึงนะฮะเสี่ยตึงเปรียบเป็นนโปเลียนทำธุรกิจจนเป็นเบอร์หนึ่งในวงการอสังหามายาวนานด้วยเพราะนโปเลียนโบนาปาร์ตหรือว่าจักรพรรดิฝรั่งเศสเนี่ยจะเลือกรบเฉพาะสงครามที่คิดว่าตัวเองจะชนะ
อืม
จะไม่รบในสงครามที่คิดว่าตัวเองจะแพ้นะครับ
คุณอนันต์เจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ที่วันหนึ่งต้องมาเกี่ยวพันกับคดีอันมาจากการซื้อที่ดิน นะผืนที่ไม่ได้ใหญ่ได้โตอะไรเลยแต่ว่าเป็นผืนสำคัญที่เกี่ยวข้องกับกรณีการฉ้อโกง
ครับ อืม
มหากาพย์ทีเดียว
อืมฮะ
นะเคสของคลองจันทร์ล่าสุดเขาก็มีรายงานว่าหลังจาก DSI ออกหมายเรียกอนันต์อัศวโภคินประธานกรรมการของ Land and House ให้มารับทราบข้อกล่าวหาสมคบและร่วมกันฟอกเงินพัวพันการซื้อที่ดิน 46 ไร่ติดวัดพระธรรมกายเชื่อมโยงกับการทุจริตสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์เขาบอกเขาก็ไปดูดัชนีราคาหุ้นของ Land and House นะคะ LH หลังปิดตลาดก็พบว่าอยู่ที่ 9.55 บาท ลดลง 40 สตางค์หรือว่า 4.02% ขณะที่ทางด้านของมีการให้สัมภาษณ์จากกลต.นะคะกลต.เผย
ครับ
Big Land and House ยังไม่ผิดกฎหมายหลักทรัพย์นะคะ คุณ ปริยะเตชะมวลไวยวิทย์ผู้อำนวยการฝ่ายเลขาธิการสื่อสารของกลต.ก็บอกว่ากรณีที่มีการออกหมายเรียกผู้บริหารบจ.แห่งหนึ่งละที่ไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายฟอกเงินนะคนก็ถามว่าเอ๊ะตรงนี้มันจะไปเกี่ยวกับพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ด้วยหรือไม่ขอเรียนว่าตอนนี้กลต.อยู่ระหว่างการติดตามความคืบหน้าประเด็นดังกล่าวในชั้นนี้จึงยังไม่สามารถชี้ได้ว่าจะมีส่วนใดที่มีผลต่อกฎเกณฑ์ของกฎหมายหลักทรัพย์หรือเปล่ากลต.บอกว่าเรื่องที่ Big Land and House ถูกเรียกรับทราบข้อกล่าวหาสมคบร่วมกันฟอกเงินเนี่ยตามหลักเกณฑ์ของกลต.ในเรื่องการดำรงคุณสมบัติในการเป็นผู้บริหารบจ.กรณีที่มีผลสืบเนื่องจากการกระทำผิดกฎหมายอื่นแล้วจะเกิดการขาดคุณสมบัติหรือไม่มี2กรณี 1 ก็คือถูกศาลพิพากษามีคำสั่งถึงที่สุดให้ยึดทรัพย์ตามกฎหมายฟอกเงินอันนั้นจะขาดคุณสมบัติ
อืม อืม
กับ2ถูกห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารตามกฎหมายว่าด้วยการกำกับดูแลสถาบันการเงิน
ครับ
ซึ่งถ้าเข้า2หลักเกณฑ์นี้ ก็มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติทันที
นี่ครับนี่คือชะตากรรมของเจ้าสัวศิษย์เอกธรรมกายคงจำได้นะครับที่เราเคยเปิดคลิปไปแล้วว่าคุณอนันต์อัศวโภคินก็เคยไปพูดที่ธรรมกาย
ใช่ค่ะ
บอกว่าทำบุญทั้งทีต้องทำให้ทุ่มให้สุดตัว
ปิดบัญชีทางโลกมาเปิดบัญชีทางธรรมนะ
ฮะ ไปฟังไปย้อนฟังหน่อยไหม
อีกทีไหมฮะ
นิดเดียวนิดเดียวประมาณสัก 2-3 นาที
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับเจ๊ครับ
มาเนี่ยก็คือผมขายโรงพยาบาลไปขายยากขายเย็นขายไม่ได้เพราะเราต้องการขายด้วยพรีเมียม คนมาซื้อก็ต่อเรา discount 10% ตลอดนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหลังจากผมทำบุญไปแล้ว ปรากฏว่าขายได้ทีเดียวเลยทั้งก้อนนะครับและไม่ใช่น้อยนะครับสิ่งที่เรากะว่าจะขายได้คือประมาณ 2,500 ล้านนะครับหุ้นโรงพยาบาลอันหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าเวลาขายจริงๆเนี่ยขายได้เกินราคาของราคาตลาดเพราะเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะครับได้เกินราคามา 30% เพราะสองกลุ่มแย่งกันซื้อนะครับเราก็ขายปุ๊บไปเลยนะครับแต่ที่น่าประหลาดอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าหุ้นแลเนี่ยมันไม่ไปไหนมา 3-4 ปีแล้วแต่ตอนหลังเนี่ยผมทำปุ๊บทำเลยทำปุ๊บทำเลย ดังนั้นถ้าเราดูสิ้นปีที่แล้วกับตอนนี้นะครับสิ้นปีที่แล้วหุ้นบริษัทแลเนี่ยมีมูลค่าเท่ากับประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับหุ้นบริษัทแลนมีมูลค่าเท่ากับประมาณ 60,000 ล้าน เมื่อปีที่แล้วนะครับตอนนี้เดือนตุลาเนี่ยหุ้นบริษัทแลนมีมูลค่าเท่ากับ 90,000 ล้าน หมายความว่าในช่วงเวลา10 เดือนเนี่ย มันขึ้นมาเนี่ยประมาณ 30,000 ล้านนะครับแล้วก็หุ้นของโฮมโปรก็เช่นเดียวกันนะครับปีที่แล้วก็มีมูลค่าประมาณ 50,000 กว่าล้านปีนี้มีมูลค่าประมาณ 70,000 กว่า 80,000 ล้าน มันขึ้นมาประมาณ 50% ทั้งสองอันนะครับผมก็คิดว่าคงเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากว่าบุญที่เราตั้งใจทำทีทำหมดทำทีทำหมดผมไม่มีนะครับคือเพื่อไม่ให้ตัวเองใจเสียเนี่ยผมก็จะมีคู่หูก็คือคุณไพโรจน์ที่คุมเงินผมแล้วก็มีคุณสายทองที่คอยเขียนเช็คนะครับผมบอกสายทองปีนี้ผมทำเท่าไหร่ดีสายทองก็จะคอยเพชรทูลผมว่า คนนู้นทำเท่านี้คนนี้ทำเท่านู้นงั้นคุณนันทำแค่นี้เลยบอกสายทอง เขียนเช็คมาผมเซ็นชื่อให้แต่ว่าผมไม่รู้ว่าไอ้เช็คที่เขียนนี่เขาเปลี่ยนตัวเลขหรือเปล่านะฮะเพราะว่าผมก็ไม่เคยดูผมก็เซ็นชื่อแล้วส่งให้ไปเลยบางทีเนี่ยสายทองให้เซ็นเนี่ยไม่ได้เขียนตัวเลขนะให้เซ็นเช็คเปล่าผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ เขาไปเติมตัวเลขหรือเปล่านะครับเพราะเงินเราไม่เหลือสักทีเลย นะครับสมุดเช็คผมเนี่ยถ้าน้องต่อก็อยู่ใช่ไหมสายทองอยู่นะสมุดเช็คผมเนี่ยไม่มีอะไรเลยนอกจากจ่ายวัดอย่างเดียว นะครับ ตบมือนี่หมายว่าจะเอาตามใช่ไหมครับ แต่ผมยืนยันนะครับถ้าพวกเราเนี่ยอยากรวยนะครับพวกเราอยากรวยด้วยสมบัติจักรพรรดิเนี่ยเชื่อผมนะครับว่าอย่ารีรอคือเวลาเราคิดจะทำเนี่ยแล้วเรา ลูกเราเผื่อเราต้องเผื่อสมบัติให้เขาพอไปที่สองปั๊บเงินในกิจการเรายังไม่ได้เผื่อไว้เลยพอคิดอย่างเงี้ยทรัพย์ที่จะมานะจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆ จะถอยไปเรื่อยๆผมได้บทเรียนแล้วว่าพอทำไปทำทันทีเนี่ยทรัพย์ที่มาเนี่ยมันได้มากกว่าที่เราคิดไปเยอะอันนี้เองแต่ก่อนนี้ไม่เคยเชื่อเลยแล้วก็ไม่ได้เป็นหัวโบราณนะครับไม่ได้เชื่อเรื่องไสยศาสตร์แต่ว่าหลวงพ่อท่านบอกเองท่านบอกว่าเราทำไว้ยังไงก็ได้อย่างนั้นคุณนันตัดสินใจทำเลยทรัพย์มันก็มาเลยมาโดยที่เราไม่ได้คาดหมาย ถ้าเรากลัวๆกล้าๆทรัพย์ก็จะมาแบบกลัวๆกล้าๆคือไม่กล้ามาหาเราเพราะเรากลัวมันก็กลัวเรานะครับ ทีนี้ผมก็เลยอยากจะฝากพวกเราว่าทั้งหมดที่ต้องทำเนี่ยเหลืออีกเยอะนะครับเฉพาะที่จอดรถอย่างเดียวเนี่ยผมว่าประมาณที่เราจะทำเนี่ยนะครับประมาณ10,000 คันเนี่ยมันตก 2,000 กว่าล้าน นะครับคันตกประมาณ 200,000 กว่าบาทคนอยู่ก่อสร้างก็จะรู้ว่าเป็นราคาใกล้เคียงกันตอนหนึ่งที่นะครับเราจะใช้เงินประมาณ 200,000 กว่าบาทเราโชคดีที่ว่าเราเหมาไปหมดเลย4ตึกก็เลยได้ราคาค่อนข้างจะถูกหน่อยเนื่องจากว่าราคานี้มันรวมทั้งลิฟต์ด้วยรวมทั้งกระไดเลื่อนด้วยอะไรด้วยผมคิดว่าไม่แพงนะครับเรามี10ชั้นถึงเวลาจอดเสร็จปั๊บเราจะมีทางเชื่อมข้ามถนนแล้วก็ลงลิฟต์หรือว่าลงทางเดินนะครับที่เป็นกระไดเลื่อนนะครับลงมาข้างล่างแล้วก็มาที่ตัวสะพานเลยนะครับไม่ต้องเดินข้ามถนนเพื่อเกิดการไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราสร้างอาคารพระผู้ปราบมารก็ต้องให้เสร็จภายใน2ปีอาคารอุบาสิกาก็ต้องให้เสร็จใน2ปีทั้งหมดเนี่ย ถ้าเสร็จหมดเลยนะครับโอกาสที่ผมจะได้บวชเนี่ย50-50 เพราะว่าหลวงพ่อคงจะบอกว่าอ้าวแล้วทั้งโลกยังไม่ได้ทำเลยนะ ผมว่าหลวงพ่อต้องพูดประโยคนี้แน่เลยบอกได้เฉพาะเมืองไทยแล้วต่างประเทศคุณยังไม่ได้ทำเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอยากจะฝากว่า พวกเราถ้าอยากจะเปลี่ยนโลกกันนะครับเราเป็นโอกาสนี้แล้วนะครับแล้วพวกเราจำได้ไหมครับว่าก่อนลงมาเนี่ยก่อนลงมาตามหลวงพ่อมาพวกเราตกลงกันแล้วว่าเราจะลงมาเปลี่ยนโลกทั้งหมดนะครับเพราะเรารู้แล้วว่าเราสู้กับเขาอยู่และอย่าลืมนะครับว่าท่านบอกเลยว่าเขาไม่ยอมแพ้เรา พวกเราในที่นี้ก็รู้ละเอียดแล้วนะครับเราเข้าวัดมานานเราคงรู้ละเอียดลึกแล้วว่าเขาก็มีวิชาไม่แพ้เรา เขาก็ทำผังกันเราตลอดซึ่งสิ่งนี้ควรจะเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วแต่เขาก็สู้กับเราไม่ให้เกิดทันทีแต่ท่านบอกว่าตอนจบเนี่ยเขากันเราไม่ได้เขาไปวิ่งเวลาเราได้แต่เขาไม่สามารถที่กันไม่ให้เกิดขึ้นได้ท่านยังบอกเลยนะครับว่าตอนจบนะคุณอนันต์ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นไทยมหารัฐ เราจะเจริญที่สุดในเอเชียและจะเป็นหนึ่งในประเทศไม่กี่ประเทศในโลกที่คนต้องมาดูตัวอย่างเพราะว่าเป็นประเทศเดียวที่เศรษฐกิจคู่กับจิตใจประชาชนจะเป็นประชาชนที่มีศีลธรรมนะครับและเศรษฐกิจก็จะดีด้วยและท่านพูดอีกอย่างนะครับแต่ว่าอย่าไปเก็งกำไรนะครับผมจำได้แม่นเลย ท่านบอกต่อไปเนี่ยในชั่วชีวิตเราจะได้เห็น$1เท่ากับ1 บาท ท่านพูดอย่างนี้จริงๆนะครับท่านบอก$1จะเท่ากับ1 บาทในชั่วชีวิตเราเนี่ยเราจะได้เห็น นะครับท่านก็บอกว่าไทยเป็นไทยมหารัฐเนี่ย ท่านบอกว่าท่านไม่ได้ทำนะแต่ว่าผังของธรรมะฝ่ายขาวเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นพวกเราคงเข้าใจนะครับผมพูดภาษาพวกเราคงเข้าใจนะครับว่าธรรมะฝ่ายขาวฝ่ายดำเพราะว่าบางคนไม่เข้าใจผมเวลาคุยกับคุณบุญชัยนะพรรคพวกผมเนี่ยผมบอกนี่คุณบุญชัยดูสิไอ้ดำมันแกล้งเรานะมันดึงเราตลอดเขาบอกพี่ไปเรียกไอ้ดำนะเดี๋ยวมันโกรธเรา ผมว่าแล้วจะไปผมเรียกอะไรเรียกท่านดำเหรอ ผมก็เรียกไม่ถูกไม่รู้จะเรียกอะไรเขาแต่รู้ว่าเขาเนี่ยแกล้งเราแน่ๆเขาดึงเราทุกเรื่องนะครับแล้วคนไทยเนี่ยเคยรักสามัคคีกันไอ้ดำก็ยุ
อืมอืม
ก็หนึ่งในสองเจ้าสัวใหญ่ที่เป็นศิษย์เอกธรรมกายนะครับ
เฮ้ไอ้ดำเนี่ยหมาย ถึงใครเนี่ย ค่ะ
นอกจาก คุณอนันต์ อัศวโภคินก็คือคุณบุญชัยเบญจรงคกุล
เมื่อกี้พูดถึงไอ้ดงไอ้ดำอะไรด้วยนะมีตอนหนึ่งที่พูดบอกว่าเพราะว่าทำบุญปิดบัญชีจนหมดเนี่ยทำให้อานิสงส์ผลบุญ หนุนให้หุ้น ในกลุ่มของ บริษัทเขาแล้วก็โฮมโปรในเครือเนี่ยขึ้นแบบปูดปาด
ครับ
50-60% นี่ขนาดนั้นเลยนะ
ฮะ
พูดถึงขนาดนั้น
นะครับวันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปฟังกันคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์รองประธานอนุกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของสปท.นะก็แถลงเพราะว่าคงจำได้ว่าเมื่อวันอังคารนายกตอบคำถามนักข่าว ที่เรียกเรื่องการดำเนินการกับ King Power นะครับนายกก็บอกว่าก็ว่าไปตามกฎหมาย
ค่ะ
วันนี้คุณ ชาญชัย ก็มาแถลงข้อเท็จจริงครับว่าที่สปท.เคยเสนอนายกเคยเสนอบนโต๊ะการหารือระหว่างรองวิษณุกับทางผู้อำนวยการของทท.เนี่ยได้เอาสัญญาระหว่าง King Power กับทท.มากางให้ดูยังไงมีข้อเท็จจริงยังไงผิดกฎหมายอย่างไรเป็นที่มาของพาดหัวของ Manager Online บอกว่า ชาญชัยเผยรายงานสปท.ให้รัฐบาลเลิกสัญญาเช่า Duty Free King Power ในสุวรรณภูมิพบผิดกฎหมายทำรายงานเท็จมีเจ้าหน้าที่รัฐกับเอกชนร่วมกันทำ ลงทุนเกินพันล้านแต่ว่าหลีกเลี่ยงไม่เข้าพรบร่วมทุน ลักลอบขายสินค้าปลอดอากร และคุณชาญชัยบอกว่ายังสามารถเลิกสัญญาได้ทันที
ค่ะ
แถมยังสามารถเก็บเรียกค่าเสียหายได้ถึง 27,000 ล้านฐานร่วมกันทุจริตหลีกเลี่ยงไม่จ่ายสิทธิประโยชน์ให้แก่ทท. 15% นะครับ
เดี๋ยวไปฟังกันด้วยนะคะแล้วก็มีกรณีที่วันนี้คุณรสนาโตสิตระกูลตัวแทนมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะซึ่งเป็นผู้ยื่นเรื่องร้องให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินไปตรวจสอบเรื่องการคืนท่อก๊าซก็เมื่อวานนี้ที่โพสต์ลงใน Facebook วันนี้ก็เป็นข่าวอีกบอกว่ารสนาข้องใจครม.ส่งอัยการสูงสุดยื่นศาลปกครองสูงสุดตัดสินปมปตท.อมท่อก๊าซอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ทั้งที่จริงๆก็สามารถใช้อำนาจบริหารจัดการได้ทำแบบนี้เนี่ยจงใจถ่วงเวลาให้เกิด technical foul หรือไม่เนื่องจากการบังคับคดีของศาลปกครองเนี่ยอิงกฎหมายแพ่งแล้วก็มีอายุความแค่10 ปีเท่านั้นซึ่งจะครบกำหนดในวันที่14
ครับ
ธันวาคม 2560 นี้
คุณรสนาวันนี้ไปยื่นข้อมูลเพิ่มเติมกับผู้ตรวจการแผ่นดิน กรณีที่ก่อนหน้านี้คุณรสนาเคยไปยื่นให้ผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณามีความเห็นเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าร่างพรบปิโตรเลียมที่ผ่านการพิจารณาของสนช.เมื่อ 30 มีนาคมเนี่ยขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 77 หรือไม่ ที่ไปยื่นเพิ่มเติมวันนี้ก็เพราะว่ามันมีปมอย่างนี้นะครับก็คือสนช.ผ่านร่างพรบปิโตรเลียมเนี่ยมันเป็นช่วงรอยต่อก่อนที่รัฐธรรมนูญใหม่จะประกาศใช้ 6 วัน
ค่ะ
นะ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมันจะมีมติครม.อยู่อันหนึ่งคือมติครม. 4 เมษายน ออกมาตรการปฏิบัติตามมาตรา 77 วรรค 2 ของรัฐธรรมนูญว่าทุกหน่วยงานที่จะตรากฎหมาย จะต้องให้มีการรับฟังความเห็นจากทุกภาคส่วน และจัดทำรายงานผลกระทบอย่างรอบด้าน เพราะฉะนั้นสนช.ย่อมรู้แนวทางการจัดทำร่างกฎหมาย ตามบทบัญญัติของ มาตรา 7 ของรัฐธรรมนูญอยู่แล้วแต่สนช.ไม่ได้ดำเนินการจัดทำความเห็นตามมาตรา 77 วรรค 2 แต่อย่างใด ย่อมทำให้ประชาชนเสียสิทธิ์ในการร่วมตรากฎหมายตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ
อืม
นี่ไปยื่นเพิ่มเติมคือเนี่ยครับมติครม. 4 เมษายนที่ว่าด้วยการปฏิบัติตามมาตรา
ค่ะ
77 วรรค 2 ของรัฐธรรมนูญนะครับ
อืมนะคะอืม
แล้วอีกเรื่องหนึ่งวันนี้เดี๋ยวไปฟังกันในช่วงหน้านะครับ
ค่ะ
News One โดยคุณนงวดีถนิมมานเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์พิเศษรัฐมนตรีช่วยกระทรวงประสานงานกิจการทางทะเลของอินโดนีเซีย นะครับถึงกรณีที่รัฐบาลอินโดนีเซียยื่นฟ้อง เรียกค่าเสียหาย 2,000 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 69,000 ล้านบาท จากบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและ PTTEP ออสเตรเลีย
ค่ะ
บริษัทลูกในประเทศออสเตรเลีย รวมถึงปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดหรือว่าปตท.สผ.และบริษัทลูกในออสเตรเลีย หลังเกิดเหตุระเบิดที่แท่นขุดเจาะน้ำมันและก๊าซธรรมชาติบริเวณแหล่งขุดเจาะมอนทาราของปตท.สผ.นอกชายฝั่งออสเตรเลียเมื่อปี
ค่ะ
2009 ก็คือประมาณปี 2552 หรือเมื่อเกือบ 8 ปีก่อนนะครับ คุณนวดีไปสัมภาษณ์รัฐมนตรีของอินโดนีเซียเบื้องลึกเบื้องหลังการตัดสินใจฟ้อง บริษัทในกลุ่มปตท.ในครั้งนี้นะครับซึ่งครั้งหนึ่งมีช่วงหนึ่งที่รัฐมนตรีบอกว่า
อืม
ทางปตท.เนี่ยใช้กลยุทธ์ถ่วงเวลา
อืม
นะใช้กลยุทธ์ถ่วงเวลามาโดยตลอดแต่เราคิดว่าหมดเวลาแล้วและถึงเวลาแล้วที่ต้องมีคนมานั่งคุยเรื่องนี้กันอย่างจริงจังในศาลนะฮะ
อืม
รัฐมนตรีของอินโดนีเซียบอกว่าปตท.เนี่ยจะมีทฤษฎีที่ใช้กล่าวอ้างต่างๆนานาเช่นว่าเอ้ยน้ำมันไม่ได้รั่วไหลแพร่กระจายไปถึงอินโดนีเซีย แต่ทางฝั่งเราเรามีข้อมูลจากทางการออสเตรเลียด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นปตท.ถ้าจะไปโต้แย้งก็ ไปเจอกันที่ศาลแล้วกัน
อืม
แล้วดูกันต่อไปนะครับมีตอนหนึ่งที่รัฐมนตรีของอินโดนีเซีย
ค่ะ
บอกว่า ถ้าในที่สุดศาลมีคำสั่งอายัดทรัพย์ของปตท.และสั่งให้ชดใช้ในจำนวนเงินที่สูงมาก แล้วถ้าเกิดปตท.ไม่ยอมจ่าย ถ้าทรัพย์สินของปตท.ที่มีในอินโดนีเซียมีไม่เพียงพอต่อความเสียหายทางเราก็จะขอให้ศาลมีคำสั่งอายัดทรัพย์สิน
อืม
ของปตท.ที่อยู่นอกอินโดนีเซียด้วย
อืม
รัฐมนตรีเขายกตัวอย่างนะครับ เพราะว่าเขามีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อน
ค่ะ
กรณีที่บริษัทรัฐวิสาหกิจอินโดนีเซียถูกฟ้องโดยบริษัทอเมริกันคดีนั้นน่ะ รัฐวิสาหกิจอินเดียแพ้ แต่ว่ายืนยันที่จะจ่าย บริษัทอเมริกันที่ฟ้องเราก็ฟ้องต่อศาลใน ก็ฟ้องต่อศาลในสหรัฐให้อายัดทรัพย์ของบริษัทรัฐวิสาหกิจอินโดนีเซียทั่วโลก มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ทรัพย์สินถูกอายัดไว้เราก็จ่ายตามที่ศาลมีคำสั่ง นี่คือยกตัวอย่างกรณีที่บริษัทอเมริกันฟ้องรัฐวิสาหกิจอินโดนีเซีย
ค่ะ
แล้วก็บังคับให้อายัดทรัพย์นอก อินโดนีเซียด้วย เมื่อไม่นานนี้เนี่ยเราถูกฟ้องร้องจากบริษัทเหมืองจากอังกฤษอันนี้รัฐมนตรีของอินโดบอกนะครับเราถูกฟ้องร้องจากบริษัทเหมืองจากอังกฤษชื่อ Churchill Mining คดีนี้เราชนะได้เงินชดเชยค่าเสียหาย 1,500 ล้าน เราจึงไปฟ้องร้องดำเนินคดีในรัฐวอชิงตันซึ่งที่สุดบริษัทแห่งนั้นต้องจ่ายเราอีก10ล้านดอลลาร์และอีก 150,000 ดอลลาร์เป็นค่าความเสียหายเพราะฉะนั้น คุณจะเห็นว่านี่รัฐมนตรีบอกนะครับเรามีประสบการณ์เรื่องเหล่านี้มาเยอะ
ค่ะ
และสำหรับเราแล้วเป็นมาตรฐานทั่วไปที่จะสามารถอายัดทรัพย์ทั้งในอินโดนีเซียและร้องขอให้ศาลอายัดทรัพย์นอกอินโดนีเซียได้เป็นเรื่องปกติที่ทำได้นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการให้สัมภาษณ์พิเศษของรัฐมนตรีช่วยของอินโดนีเซียต่อทางสถานี News One โดยคุณนงวดีถนิมมานนะครับ
ก็รู้สึกว่าพอมีการเผยแพร่ออกไปเนี่ยก็มีการตอบโต้จากทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารของปตท.นะคะที่ออกมาอ้างว่าตอนนี้เรื่องการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเนี่ยปตท.เขาอ้างว่าเขายังคงเดินหน้าให้ความร่วมมือกับรัฐมนตรีของอินโดนีเซียบอกว่าเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะแล้วก็ทางการอินโดนีเซียเขาประเมินว่าไม่น่าจะยื่นขออายัดทรัพย์สินของปตท.สผ.ได้เพราะว่ายังอยู่ระหว่างการไต่สวนตามกระบวนการยุติธรรมแต่ก็ประกาศที่จะชะลอการลงทุนใหม่ๆ
ครับ
ในอินโดนีเซียออกไปจนกว่าคดีจะได้ข้อยุติ นะ
ฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเช้าวันนี้มีรายงานว่าทางประธานสปท.ร้อยเอกธินพันธ์นาคตะ
ค่ะ
เดินทางไปพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับจากนั้น 8:15 น.นายกก็เดินทางถึงทำเนียบแล้วก็ร้อยเอกธินพันธ์ก็ใช้เวลาหารือประมาณ15
ค่ะ
นาที แล้วก็เดินทางกลับเลยไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดก็คาดกันว่าเป็นการหารือเรื่องของข้อกฎหมายปฏิรูปที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าสปท.เสนอให้คสช.ออกคำสั่งมาตรา 14 เพื่อเร่งรัดเป็นการด่วนเพื่อให้มีการปฏิรูปทั้ง 11 ด้านให้มีความคืบหน้า
ค่ะ
ก็คงจะมาเคลียร์กันนะครับว่าข่าวนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วก็คงดูท่าทีของท่านนายกด้วยว่าตกลงจะเอาไงกันแน่นะฮะ
ส่วนช่วงบ่ายนายกก็เรียกคุณวิษณุกฤษฎีกากพสสช.เข้าไปปรึกษาเรื่องของการแก้ปัญหากำลังพลการปฏิรูประบบราชการซึ่งก็คงเป็นห่วงเรื่องของกรณีบุคลากรทางการแพทย์ที่เดี๋ยวจะออกมาเคลื่อนไหวซ้ำรอยกับกรณีของพยาบาลวิชาชีพหรือไม่ด้วย
ครับ
นะคะ
ครับทิ้งท้ายช่วงเกริ่นนำรายการโปรยหัวข้อข่าวเนี่ยคสช.บอกเขาปลื้มมากผลงาน 3 ปี
ค่ะ
ไม่มีหรอกครับที่จะว่าเสียของเป็น3 ปีที่ประชาชนมีความสุขเป็น3 ปีที่มีคุณค่า นี่เป็นการให้สัมภาษณ์แถลงของทีมโฆษกคสช.พันเอกปิยพงศ์กลิ่นพันธ์
ค่ะ
ยืนยัน3ปีคสช.ไม่มีอะไรเสียของ เราทำให้3ปีของประชาชนมีความสุขมีความสงบ นี่คือของที่มีคุณค่า เราได้ทวงคืนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ถูกนำไปเป็นส่วนตัวกลับคืนมามากกว่า 350,000 ไร่ เราทวงคืนแม่น้ำลำคลอง เราทวงคืนที่ดินสาธารณะมาจัดสรรให้ประชาชน เราจัดระเบียบสังคมจราจร เราจับกุมอาวุธสงคราม ยาเสพติด เราดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันข้อร้องเรียนของประชาชนหลายหมื่นเรื่องที่ผ่านศูนย์ดำรงธรรมก็ได้รับการแก้ไข
อืม
แต่ก็ยอมรับว่าสิ่งที่รัฐบาลและคสช.ได้รับการท้วงติงคือเรื่องของเศรษฐกิจเราก็น้อมรับฟังและไม่ได้เพิกเฉย
อืม เอาละค่ะตอนนี้เราพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ